สว ENNIS, สัสดีท่านผู like man, Pass, like man, uh, ้ชมเลี้ยงสี Dead ่ hmm. like um, ูทางที่ติดตามเบียร์แซงอยู่ซึ่งตอนนี้เบียร์แซงก็จะได้กลับบ้านท่านผู้ชมเนาะแล้วกับเบียร์แซงก็จะไปเบื้องสาดตรงเลี้ยงแล้วก็จะไปซิกเบิ้งเล็บมือของเจ้าท่านผู้ชมเนาะเพราะเบียร์แซงก็ได้ซื้อมิเตอรเล็บมาแล้วก็จะไปซิกุกตรงสะอาดเล็บมือของเจ้าท่านผู้ชมเบียร์แซงป็นห่วงว่าเล็บมือดำแล้วกันจะมีแม่พยาติดอยู่เนาะกินอาหารเข้าไปแล้วกันเป็นให้เกินแม่ท้องพยาธิในทางกายท่านผู้ชมเนาะ ไปสร้างกันจะพาพวกมันนำไปเนาะพาให้พ่กมันำเป็นกล้องให้ทั้งส้่มไปขุดบึงโอเคนะ้องผู้ชมเท้าก่อนเกน็คบ้านก็จะได้ไปครอบไปล่าขาเจ้าเนาะอ่าก็มาให้ขาเจ้าขึ้นฮอด์ดอกกนนาคอยมายาบไม่เนาะเท้ากิจกรรมครั้งนี้พ่อก็มีหลายอย่างอ่าเนาะกุดบิงดบึงกุดบิงดบึงเล็กมือขุดมือนี่ยาวแล้วลูกจะตัดให้เบิงึง นี่นี่เล็บมือดำนี่นะเดิมน uh, ี่แต่มอบมอบเขาแล้วแนะนำเขาตัดเองเชียวโอ้เราสั้นแล้วแปลว่าบบบโบให้โบให้ผู้ชายจับจับเรามันมันพี่ฟันมือเขาว่ามีแต่แนะนำเขาเราบรรยาก็มอบเขาเขาตัดเองอ่อืมขุไม่พิการนั้นนี่แต่ว่าอบเขาเอาให้แล้วกันเด้อมันนั่น เบียร้างเอาอันนี้ฮะเราบันไดไปตัดเอาเองเด้ออ่าฮะสาลี่เด้อไปเสนออันนี้เนี่ยจับบุปผีเนี่ยนี่แฮมักแล้วผู้ชายจับปืนนี่นะเนาะเนี่ยโอ้สบายงามเลยตัดออกมาหมดเลยตัดออกมาหมดเลยฮึมงามแล้วเนาะนี่มีแต่เล็บยืนไม่หยาดได้ขนาดยาวแล้วก็มาตัดเดี๋ยน้อมีแล้วมีแล้วโอ้ออันนี้ตัวมั์ก้นี่นะนี่มองให้เด้ออ่าขอบใจเมั้นเดียวอ่าเอาไปตัดดิ นี่ตัดลูกตัดลานเด้อตัดลูกตัดลานนี่ดดี่บไปเบิ่งทองพเาจันแดงเนาะพเาลูกสิได้กลับเด้อสิกลับบ้านแล้วเปนพเาอยู่กะเบิ่งไดน้อยเด้อมีังเขาบ่เข้าจเขาส่วนพอน้อยเด้อสุขภาพแดเอมันลูกลูกยานแดบ่ต้องนอนหลาย เป็นว่าจะเเปียเป็นรอยเด้อครับนองพี่นงมันกินน้ําแด้กินน้ําใส่หลายเด้อเด้อลูกแต่พบเอาไปแพลก็ไปเข้าบุ๊กนะเนกบาเ้สลไเลูกกลับเด้อแมอันนี้ยังแ่กับมีนี่เด้อ โอ้เรื่มเนะาะเบียร์ซ่างอ,อ,นนอันนี้เป็นไข่ที่เบาเบียร์ซางมาแล้วก็มีนึ่งแก๊สพี่น้องเลยเนาะเจ้ากา็กินมาแต่มืม่อน,นั้นเท่านั้นเนาะเด้อพา่านกินต่อเด้อกินหมดกินหมดเบียร์ซางเด้เด้อดเฮ้ยย่าไอเไบียร์ซางกับไอบุญนำพูน้นำโลกวกัน เราวัดแม่น้าเยอะคันเลือกเลือกเอาไอ้บุญนำหรือไอ้เบียสางออกจะมีเมียแล้วบอกกันบอกกันสมมติพวกไอ้บ่มีเมียจะคนนะบอกบ๋อเยอะถ้าถ้าสมมติว่าบ่มีอันนี้กับบ่มีเมียอันนี้กับบ่มีเมียแล้วเัาเลือกเอาจะเอาผู้ใดระวังไอ้นำกับเบียสางเนี่ยเอาผู้ใดทีเลือกผู้ใดฮะเลือกบอกคำน้อยหอบ่ เอาสคนเฮ้ยเลือกสอคนนี่บอเลสีเลือกไข่ลางเว้ามาระวังสองคนได้ได้เอาทำความจริงเนาะพี่น้องตัางย่อคนระวังไอเบียสร้างเนาะรอบอกล้อเนาะเอียสร้างอไอพุ่นน้ำเลยพระเจ้าคนล้อล้อสองคนมั้งเริ่แล้วแล้วขั้นให้ให้เลือกเอาเนี่ยจะเอาผู้ใดเนี่ยเอาผู้ใดเอาเอาเผู้เดียวเอาผู้เดียวเอาผู้ใดเอาผู้เดียวเอาแล้วบอกการเอาผู้เดียวแล้วจะเอาผู้เอาไอ้นึ่หรือเอาอันนี้ บ่สมุดสมุดว่ะสมุดว่ะสมุดว่าชุดนะบ่มีเมีอ่ะนะสมุดบ่มีเมีย่ะขันบ่มีเมียนะแล้จะเอาผู้ใดเอาผู้นี่ล้วเอาผู้นี่เอาอันนั้นแล้วเอานนบ่เอาอันเดียวอันเดียวอันเดียวเอาอันเดียวเอาผู้ใดเอาผู้นี้เอาผู้นี้เอาผู้นี้ว้าวบ่บ่นอันตุกิลลมินอ่ะฮ่าฮอาอันนี้เม่ทามีเอาเอาลูกเนาะเอาบ่ Bo <tuk> kan bu mimi ana apa? Kan bu mimi apa? Mak bo. Bu mak. Mak bu ni. Mak bu ni. Ailah, apa biasa. Ora apa bisa nyepoik. Ah, ora apa. Ah, biasa lo. Oh, mak e bisa enam no. Oh, dari tadi macam tu. Oh, dah busom tok lah, bawa enam tu tok lah. Ah, ni. มัเสื right, ici, right? ้อนีงนี้อี่นีนีนี่นนี่นีนีดนี้นี่นา่อี่นีนีีนอนดีีนีีีีีดีนนี่นนนนนนนี่ีนีนน่ พวกลูกยัางาไปหุ่นแมงเด้ออ่ไปหุ่นแมงเราไอ้คันไปนั่มันใกล้มันเป็นไข่ก็เต้าคือกันเด้อเต้ากัไไนไข้อย่าไปเด้อ,นอเน่เอออย่าอย่าเซียวเออไข่อยู่นั่นนี่กัญยงเน่อันนี้มันเน่นี่เด้อไข่ยอยู่นั่นกัญยงเด้อเน่ด้วยด้วยด้วยมันทำมาเก็ตหนึ่งเออแท็กหนึ่งพอดีหมดเลยเน่แล้วก็นนี่ดนปปนเด้อไปต้มหรือไปจืดแบบพวกลูกเฮียนะเด้ออืมไปไปขอไม่เท้าแพทย์มาเลย เฮ้ซาลีนี่ม้วนไปยกซาลีนซาลีว่าอ่ามักเบี้ยวช้างไม่สมมันมานำตุกิลแล้วบ่มันมานำฮะฟอกจุกนะโอ้จุกไหมเอออันพูดพูดอันนั่นไม่เท่ามีน่ะเนาะกินฮอทผู้เบาสักจึกแอ้สิฟักฟอกไปเด้อโอ้ลักมัก จั่นสักชึกเดนะโอสุดยอดโดนยกโบอีกอีกน้องเอ้ยเอ้อโอเคเนาะโอ้โอ้มักมักงนันเนาะมักงเอ่อใหญ่เตียนวดลายเนาะดีนี่มัเแบุลูกสิกับนเด้อเอาสิกับบ้านให้อยู่ดีแหเด้อ รักษาสุขภาพเด้อมันยางมันเคียวแดกกั่ก็ต้องนอนหลายเออของกินบอกว่ไหนของกินกินหละก,กลางเด้ส่วนอาหารนี่เนี่ยนี่เรอสร้างออมาให้กินแล้กกาหลักจากกินแล้วก,ก็ต้องไปล้างเออปู่ป้าตัวนี้บุรีเขานี่กินแล้วแล้กกาต้องปุ๊กเออถ้ากินบุรีล้กกาเอาเขานี่ไปให้ทําให้เขามีอุ่นขึ้นไม้เด้อ่าพาไปกินเพื่อสุขภาพครับเน่ บนนอนนี่เอาเมียนเนี่ยเก็บเมียนเตือนลูกบอ่อขนาดนี้เท่านี้บมได้มุงนี้เอาอขึ้นเวลาเสีนอนนี้แล้วลงไม่ลงขับไปเนาะคือขับเลยดิอีกแล้วคือนอนขึ้นคือขับจากาตาแต่ว่ามุ้งนี้มันเบ,บี่ยงขึ้นเนอวขึ้นแบบนี้เดนอะเนี่ยเท่านี้เสีนอนแร้วกูบอนนอนนี่แล้วนนลก่น Nó kháng, dạ Nóng đi cấp <laughs> con nữa mẹ ra Nụ cấp con làm mẹ ra, mẹ cấp con Nó sụp ra, dạ, nó bổ đi Rồi Sụp nó thôi Nên, lại vào cũng bao ích Ha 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 Nhưng cái hát đưa bỏ về sang đi Bye bye, mẹ Bye bye, đứa Bye bye Cấp <laughs> ทำมส่งเนาะมีนะสร้างก็มีความคิดจวดธรรมสม่งสิมเมือ่อ่ะอาสาเพราต้องเรื่องก่อนมีความคิดจวดธรรมสมนะ่งเนาะาดจำเป็นเพราะว่าเวลาน้อยเนาะบ่ารุงน้ำเนะีนะ่ยเนี่ยซึ่งหลังจากนี้บ่ารุงน้ำก็พาบ่ฟวอรสร้างเดินทางกลับบ้านของบ่ารุงน้ำหลังจากนั้นลราก็บัฟเวอรสร้างก่อนจะได้อ่าขี่รถขี่รถจักรเนะาะจักรยานไปหาบางเวียงใช้เวลาเจ็ดหาเปดสัปโมงธรรมสม่งเนาะ ประมาณอยู่300กิโลเราทำผสมเนาะสำหรับคลิปนี้อาเป้ไปสร้างกับบุญยังไรอาก็มีแต่คลิปที่ว่ามาอำลาอาต่อตรงเลี้ยงแล้วก็มอบอามิตรลิฟต์ให้กับเจ้าแค่เบื้องแง่งสุขภาพของเจ้าเนาะเวลาเรียกเงาแล้วก็ให้กับเจ้าได้ตัดทำผสมเนาะจะสร้างเป็นห่วงสุขภาพของเจ้าถ้ามีลูกขึ้นก่นเด้อเจ้าบายบาย บายครับทุกท่านอย่าลืมกดกระโ cookie คำว่าสบายดีเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย